กิโลปาป้านะครับ นักวิทยุสมัครเล่นคนที่สองร้อยห้าสิบของเขตเก้านะครับ อยู่ความถี่หนึ่งสี่เจ็ดร้อยนะครับถ้าเกิดสมาชิก ผ่านไปก็ ดูว่ามันจะเงียบเหงาช่วงนั้นนะครับจริงแล้ว คนคอนไซสองตัวอยู่ตรงนั้นเยอะฟังท่านอยู่นะครับ การดำเนินงานของสมาคมวิทยุสมัครเล่นจังหวัดสงขลาและก็อีกสองสมาคมนะครับเราก็มองท่านอยู่นะครับ วันนี้เราอย่ามาเลือกเราอย่ามาว่าใครดีใครไม่ดีนะครับ สมาคมทุกสมาคมมันก็เหมือนนิ้วมือนะครับ ดีและไม่ดีเหมือนเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้กสทช.มาเพื่อดูข้อเท็จจริงว่าเป็นอย่างไรนะครับก็อยากให้ทุกคนที่เป็น ตัวแทนของชมรมนะครับออกความคิดเห็นว่าเป็นยังไงเราอย่าคิดว่ามาพูดว่าสมิลาดีนะครับสมิลาไม่ดีนะครับสงขลาดีนะครับสงขลาไม่ดีนะครับไม่ต้องพูดวันนี้เรามาดูข้อเท็จจริงว่า ตั้งแต่ปีสามสี่นะครับ ตังผมที่ไปซื้อเสา โฮเทสนาอัลฟาซาร่านะครับ ดำเนินการมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้าย จดหมายสักฉบับยังไม่ถึงผมเลย ในฐานะเป็นสมาชิกคอทรายสองตัวอันนี้ไม่ได้ว่าจังหวัดสงขลานะครับ สมิลาก็มีที่ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยากให้เพื่อนๆสมาชิกทั้งหลายนะฮะเรามาพิจารณากันดูว่าใคร ที่ มีความสามารถ ที่พอที่จะรับหน้าที่เป็นสถานีควบคุมข่าย ดูแลพวกเราได้ ทำหน้าที่เป็นหน้าตาตัวแทนของจังหวัดสงขลา ไปสู่แต่ละจังหวัดไปสู่ระดับประเทศได้นะครับผู้นำเป็นเรื่องสำคัญวันนี้เฮินเราไม่ต้องพูดครับ ผมรู้ว่าตังผมก็อยู่ที่อัลฟาเซล่าล้านกว่าบาทครับทรัพย์สินเยอะแยะที่หายไปก็เยอะฝากท่านบอกท่านนายกด้วย ดูกันได้ดีไอคอมสองเก้าหายไปกี่เครื่อง นะครับ ตรวจสอบกันเองทรัพย์สินมีเยอะอัลฟาเซล่านะครับสมิลาก็เหมือนกันไปตรวจสอบดูตัวคุณด้วยว่าไม่ดียังไงอันนี้ผมพูดในฐานะเป็นกลางที่ไม่พูดถึงลุ่มน้ำทะเลสาบเพราะว่าเขาเพิ่งเกิด นะครับ ก็วันนี้อย่ามาเลือกข้างเราทั้งหมดทั้งหลายนะครับมาดูกันว่า เราจะให้ใคร ที่ หน้าตาดีๆทำงานดีๆเป็นตัวแทนของเราทำงานร่วมกับเราเป็นตัวแทนของเราร่วมกับกสทช.ได้นะครับฝาก ฝากคิดดีๆกันนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับท่านคิดบวกจริงๆนะเนี่ยนะบวกเลขได้เลยนะฮะหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองได้เลย
ให้หัวหน้า เสื้อที่ส้มนะ
โอเค
หน้าเบิร์น
ครับ ท่านอื่นๆมีไหมฮะ
แม่งที่ ที่ที่ที่ ที่เอาเขา
เชิญครับ
เขาไปตั้งตัวเดียว
ครับสวัสดีครับผมโฮเทลสนานาเดลต้าวิสาหกิจอิสระผมรบกวนถามนิดเดียวข้อห้านะครับ
ที่ อะไรพวกก็แดง
เอ๊ะทำไมปกติเวลาส่งหนังสือไม่ถึงเนี่ย ระบบระบบปฏิบัติราชการเนี่ยถ้าส่งหนังสือไม่ถึงก็ต้องโทรศัพท์ตามนะครับและยิ่งทางกสทชทราบด้วยว่าตัวนายกเองนะครับทำงานอยู่ที่เทศบาลนะครับทำไมถึงไม่โทรครับผมสอบถามนิดนึง นะครับ เพราะผมผมเคยรับราชการเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่รับการ แต่ว่าถึงเซ็นรับถ้าเขาไม่มาหรือไม่ตอบเนี่ย ในเมื่อเรามีเอื้อไมตรีกันน่ะมันน่าจะโทรศัพท์ได้ใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าปล่อยให้หนังสือผ่านไปสองฉบับแล้วก็มาบอกว่าไม่มีคนเซ็นรับ คนเซ็นรับผมสอบถามแล้วนะฮะผมสอบถามทางนายกแล้วปรากฏว่าเป็นยามนะครับ แล้วเขาก็ไม่ได้เอามาให้ข้างบนเลยเพราะว่าที่ทำงานของสมาคมอยู่ชั้นบนสุดครับ ของโรงแรมราชยินดีไปโรงพยาบาลราชยินดีฮะตอนนี้ก็ยังอยู่นะครับไม่ใช่ไม่อยู่ แต่ว่าทำไมเวลาเกิดเหตุทางกสทชโทรถึง นะครับ ขอช่วยอย่างนู้นอย่างนี้ชม แต่ว่าพอถึงเวลาหนังสือส่งเนี่ยไม่ถึงเนี่ย ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่า ออกมาเป็นรูปแบบนี้ได้ยังไงนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับนะท่านก็ฝากประเด็นว่าส่งจดหมายแล้วเซ็นรับก็จริงแต่ทำไมไม่โทรติดตามนะฮะผมก็จะนำประเด็นนี้นะเสนอต่อต่อที่ประชุมไปด้วยนะครับของกทคนะฮะ
ครับ เอาพี่เอาเลยพี่ เอาเลย ยกยกยก
เชิญนะเชิญนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันโฮเทลสรนันท์ไว้อันฟาฟ้า ประธานชมรมนักวิทยุสมัครเล่นมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ค่ะ ก็มีประเด็นสงสัยอยู่หลายประเด็นเหมือนกันนะคะ แต่ว่า เอาสั้นๆก่อนแล้วกันนะคะ ค่ะ อันดับแรกก็คือเรื่องจดหมายที่ที่แจ้งกันมานะคะ ว่าทำไม ทำไม เอ่อทาง ทางคุณคำรณไม่ติดต่อหรือไม่ตอบกลับนะคะ อันนี้ก็เท่าที่รู้ก็สอบถามเหมือนกัน ก็สอบถามไป ท่านก็แจ้งเหมือนที่หลายๆคนแจ้ง จริงๆแล้วการส่งหนังสือ ในระบบราชการดิฉันทำงานอยู่ที่มหาลัยสงขลานครินทร์นะคะ จะต้องไปส่งที่สารบัญนะคะ ไม่ใช่ส่งที่ยามนะคะ อันนี้กสทช.เก็บไปเป็นข้อมูลด้วยนะคะ ว่าการส่งจดหมายของกรมไปรษณีย์นี้ส่งที่ยามนะคะ เพราะงั้นถ้าเป็นหนังสือราชการนี้ไม่ไม่ควรจะทำอย่างนี้ ควรจะมีเลขลับอะไรถูกต้องนะคะ
ไปทางนี้
แล้วหนังสือจะต้องส่งไปถึงหน่วยงานที่ที่ชัดเจนนะคะ
ไปที่การ
อันที่สองเอ่อตอนที่ฉันเข้ามาก็อัลฟาซาร่าก็ฉันก็ไม่เห็นนะนะคะ ฉันก็ไม่เห็นแล้ว แต่ว่าก็อันนี้ก็ต้องยกถึงความบกพร่องของกสทช.ในพื้นที่ด้วย ที่ไม่ดูแลมาตั้งแต่ต้นนะคะ ไม่ได้ว่าท่านผอ.นะคะ แต่ก็เมื่อปล่อยปละมาแล้วก็ทุกคนก็คิดว่าไปเรื่อยๆอยู่กันได้อะไรอย่างเงี้ย ดิฉันก็คิดว่าดิฉันอยู่ได้เพราะว่าเออเป็นอย่างนี้นะคะ
คนไหนคนไหน
ค่ะไม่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 ขอโทษด้วยนะคะผอค่ะและอย่างหนึ่งการเลือกใครขึ้นมาทำหน้าที่เป็นศูนย์ควบคุมข่าย เราต้องคำนึงหลายอย่างนะคะ ทางกสทชอาจจะมีข้อมูลเยอะแต่สำหรับดิฉันเนี่ยคิดว่าการทำหน้าที่ตรงนี้จะต้องมีความพร้อมหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นสถานที่ตั้งด้านบุคคลด้านกำลังเงินหรือว่าหลายๆอย่างนะคะและที่สำคัญต้องมีความร่วมมือจากคนในพื้นที่นะคะอันนี้ก็ให้ให้พิจารณานะคะและเมื่อกี้ที่ฟังบอกว่าเหมือนวันที่สิบมีนาได้ตัดสินใจไปแล้วว่าจะยกศูนย์ควบคุมข่ายให้ใครนะคะก็แสดงว่าที่มาวันนี้ พวกเราก็มาแค่
ให้ครบกระบวนการ
ทำให้ครบกระบวนการอย่างนั้นหรือ นะคะเพราะเมื่อกี้คุณธีรศักดิ์พูดไปว่าเขาได้มีมติไปแล้วอันนี้ขอความชัดเจนด้วยนะคะถ้าสมมติว่าการที่มาคุยนั่งคุยอยู่ในวันนี้แล้วก็ไม่มี ไม่มีประเด็นไม่มีความหมายอะไรให้ตัดสินใจให้พิจารณาร่วมกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่ามันจะเสียเวลาเปล่านะคะอันนี้อยากอยากขอความชัดเจนด้วยนะคะ ค่ะแล้วอย่างหนึ่ง มีสมาชิกหลายคนคิดว่ามาเลือกข้างสำหรับดิฉันไม่ได้คิดว่ามาเลือกข้างนะคะเราต้องการทำให้ดีที่สุดสำหรับคนจังหวัดสงขลา อยากเห็นนะคะว่าไม่ควรจะตกอยู่ที่สมาคมใดสมาคมหนึ่งนะคะ หรือว่าสมาคมที่ได้รับเนี่ยก็ควรจะจัดตั้ง กรรมการบริหารขึ้นมาใหม่ในรูปของ ศูนย์ควบคุมข่าย นะคะ เพื่อที่จะได้ดูแลกันทั่วถึงแล้วก็ทุกชมรมจะได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี อันนี้ฝากไป ให้ข้อคิดด้วยนะคะขอแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ครับตอบในประเด็นข้อสงสัยนะฮะกสคยังไม่ได้ตัดสินนะครับนะยังยังไม่มีมติฮะมติบอกว่า
แถวดีเพ่แรงมากเลย
สิ่งที่ สำนักงานได้เสนอไปนั้นเนี่ยนะครับข้อมูลยังไม่ครบถ้วนนะฮะขอให้ไป รับฟังนะความคิดเห็นเพิ่มเติมก่อนนะฮะในในท้ายของมตินะจึงเป็นที่มาของการมารับข้อมูลในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลในวันนี้ที่ท่านได้ทุกท่านได้ลุกขึ้นพูดแล้วก็ได้นำเสนอเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่จะรวบรวมนะครับแล้วก็ให้ให้ข้อมูลเหล่านี้กับกรรมการนะฮะก็เป็นสิทธิ์ของกรรมการที่ท่านจะพิจารณานะฮะว่า จะยังคงให้ สมาคม วิทยุสมัครเล่นจังหวัดสงขลาทำหน้าที่ต่อไปหรือว่าจะเปลี่ยนแปลงให้เป็นสมาคมสมิลานะครับ นะอันนี้ก็เป็นเป็นข้อมูลนะครับที่ที่เราจะนำไป มีท่านอื่นอีกไหมครับ เชิญครับด้านโน้นครับ
ว่ากินบุฟเฟ่ต์
ไอเราก็ต้องการไมค์อย่างแรง ลุกไปลุก นะครับ รายงานตัวนิดนึงนะฮะผมศักดาวุฒิชูรีรัตน์นะครับ Hotel Sierra Nine Kilo Foxtrot India มีเมียแล้วนะฮะอยู่คนเดียวนะครับ ครับผมอุปมาเปรียบเทียบอย่างนี้นะฮะว่า พนักงานนักวิทยุสมัครเล่นทุกๆคนเนี่ยนะฮะ เราเปรียบเสมือนสถาบันครอบครัว นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วครอบครัวนี้จะต้องประกอบด้วยพ่อแม่และลูก นะครับ ถ้าจะเปรียบเทียบว่า สถานีควบคุมข่ายเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นพ่อเป็นแม่ของเรา
ไอ้ยาก็เราคุยไม่ได้เลยเดี๋ยว
นะฮะ เราเนี่ยคือลูก
ไอ้ยะคุยแกไม่ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวก็เหลือได้จัง
เพราะนั้นแล้วถ้า มีพวกควบคุมอยู่เนี่ย พวกเรานี่จะอยู่ในระเบียบ
ไอ้ยะ
จะได้ปฏิบัติงานไปตามที่ วางกรอบไว้ไปตามที่แบบแผนที่ ที่ได้จะได้ปฏิบัติไปในในทิศทางเดียวกัน
เอาไปวันอัดเจงอยู่นะ
นะครับผมขอเสนออย่างนี้นะฮะว่า
อัดเจงอยู่ไหมอัดเจงอยู่
ไอ้ที่เป็นอดีตมานั้นเราเปรียบเสมือน กระดาษ หรือว่าเปรียบเสมือนสมุดเล่มหนึ่งนะฮะ ที่มีการเขียนแต่ละคนก็มาเขียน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 จนกระทั่งว่า
ท้ายตอนไหนไม่ล้ออะไรข้างๆเลยเราล้อเลยเห็นจัง
เลอะไปหมดทั้งเล่ม อ่านะครับ เลอะไปหมดทั้งเล่ม เพราะฉะนั้นเราเอาอย่างนี้นะว่า
เออเปิดตัวเล็กก็ไม่ได้ท้ายเนี่ยนะท้ายทำไมเดี๋ยว
ให้สมุดเล่มนั้น ไป ไปทำยังไงก็ได้นะครับให้หายไป แล้วเราเอากระดาษแผ่นใหม่ขึ้นมานะครับ พอกระดาษแผ่นใหม่ขึ้นมาเนี่ยเราจะหยิบยกเราจะวางโครงสร้างยังไงนะครับเราจะตั้งยังไงเราจะเริ่มต้นยังไง นะครับก็ขอให้เริ่มใหม่นะครับเริ่มใหม่แล้วก็จะได้ ดำเนินวิถีชีวิตของความเป็นพนักงานวิทยุสมัครเล่น นะครับให้เป็นไปใน
เฟซบุ๊กเลยลงไป
ลักษณะของการปฏิบัติมาในครั้งอดีตเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่
ลงไปเลย ลงมาในเฟซบุ๊กเลย
นะครับ
เร็วว่าเพื่อน
ผมชื่นใจเหลือเกินว่า ในแต่ละจังหวัดของเรานะครับ ไม่ว่าจะไปจังหวัดไหน
ติดเหรอติดเหรอ มามาได้เลย
จะมา จะมีสถานีที่ว่าสามารถต้อนรับเราได้นั่นก็คือสถานีควบคุมข่ายประจำจังหวัด นะครับสมาชิกไม่รู้จะไป contact ทางตรงไหนเพื่อจะสอบถามเส้นทาง ไม่รู้จะไป contact ตรงไหนเพื่อจะสอบถามหาเพื่อนสมาชิก เราก็ไปได้ที่ หนึ่งสี่ห้าจุดศูนย์ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งเป็นช่อง con channel แต่สมัยนี้ปัจจุบันนี้มันหายไปนะครับ มันหายไปเลยตรงนั้น
ตุ๊กแกตุ๊กแกอะไรให้อะไรได้ไหม
เราไปที่ con channel ก็เงียบนะครับไม่รู้จะไป contact หายังไงและเมื่อไป contact หาสมาชิกหรือไปหา Rat Control ประจำสถานีควบคุมข่ายแล้ว เราสามารถที่จะไปคุยได้ในช่องอีกช่องหนึ่งที่เป็น ช่อง คิว เอส วาย ของสถานีควบคุมข่ายเราสามารถคุยกันได้ และที่ชื่นชมและก็ที่ดีใจที่สุดคือ พนักงานนักวิทยุสมัครเล่นทั้งจังหวัดได้ทดสอบสัญญาณกับสถานีควบคุมข่ายของจังหวัด นะครับแต่เดี๋ยวนี้ทางชมรมของผมพฤกษาชนก็ได้จัดทำการ report สัญญาณอยู่ถามว่าคนรู้จักพวกผมมากน้อยแค่ไหนเริ่มรู้จักมากและสถานีต่างๆที่มีการทดสอบสัญญาณอยู่เขาก็รู้จักแต่ทำไมว่า อันว่าเซียร่าไม่ได้ทดสอบสัญญาณ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นแม่ข่ายใหญ่ของจังหวัด
ปรึกษาชนไหม
น่าจะมีการทดสอบสัญญาณให้เหมือนในครั้งอดีตที่ผ่านมาผมอยากจะหวนระยะ
ปรึกษาชน
ฟังอยู่ไหม
หวนเวลากลับไป
หืม
ฟังอยู่ไหมก็รีพอร์ตอยู่
เพื่อให้สายน้ำ
เออ
ไหลย้อนกลับไปสู่วันเวลาที่ดีที่สุดขอบคุณครับ
แต่เป็นไงรีพอร์ตปิดช่องเหรอ อย่างสุดท้ายเลยอ่ะบ้วยเลยอ่ะ
โอ้บวยเลยแฟนสวย
ครับ สวัสดีครับ ผมแนะนำตัวเองนะครับ
แฟนใหม่ใช่ไหม
แฟนใหม่ สวย
Hotel Sierra Eight Golf Lima Romeo นะครับ ก็ เป็นคนต่างพื้นที่นะครับ แต่ก็มาอยู่หาดใหญ่ จนจะเป็นคนหาดจนเป็นคนหาดใหญ่นะครับ ผมก็หวังว่าในส่วนตัวเนี่ย ผมเป็นนักวิทยุสมัครเล่นนะครับ แต่ ถ้าถือศักยภาพตนเองก็ นักวิทยุสมัครเล่นอาชีพ คือเราเน้นในเรื่องของกิจการวิทยุสมัครเล่นทุกอย่าง เท่าที่ พอจะอำนวยให้กับ สมาชิกต่างๆ หรือว่าคนที่สนใจกิจกรรมต่างๆของกิจการวิทยุสมัครเล่นได้
ตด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 
ซึ่งผมว่าทุกคนเนี่ยปัจจุบันเนี่ย ทุกคนที่รู้ก็คงจะรู้จักแค่ เอ่อ เอฟ เอ็ม คือช่อง ช่องตรงคุยปกติ หรือไม่ก็ระบบ repeater แต่ผมก็อยากจะ อธิบายถึงว่า หน้าที่ของนักวิทยุสมัครเล่นจริงๆเนี่ยมันมีอยู่หลายอย่าง การติดต่อสื่อสาร อยากให้เน้นในเรื่องของการติดต่อสื่อสารซะมาก เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพสถานีตนเอง พัฒนาศักยภาพของตนเองนะครับ เพื่อเพิ่มเติมความรู้ต่างๆ ให้มันเกิดขึ้น วิทยุสมัครเล่นมีหลายแบบนะครับ
สร้างนี้ไม่มาไปให้แกโดดนะ
มีทั้ง ซี ดับเบิลยู หรือว่ารหัส มอส มีทั้ง อาร์ ที ที วาย คือสั่งระบบดิจิตอล ซึ่งผมว่านักนักวิทยุสมัครเล่นทุกวันนี้ แทบจะไม่มี ใครได้รู้จัก เพราะว่าไม่มีแหล่งความรู้ ถ้าสถานีควบคุมข่ายไหน สามารถ ประยุกต์สิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วมาเผยแพร่ให้กับสมาชิก ที่อยู่ เป็นกิจกรรมหลัก หรือว่าเป็นกิจกรรมส่งเสริมให้กับนักวิทยุที่มีอยู่เนี่ยมีความสนใจ มันก็เหมือนกับว่าเป็นการ เพิ่มคุณสมบัติของตัวเองให้มีศักยภาพมากขึ้นเวลามีเหตุอะไรจริงๆเนี่ยมันจะได้ใช้งานได้หลากหลาย นะครับ อ่าอย่างเช่น เอช เอฟ ซึ่งเอาถ้าสมมติว่าเกิดเหตุภัยพิบัติจริงๆไฟฟ้าดับอะไรจริงๆ วี เอช เอฟ ที่เราใช้อยู่แทบจะไม่ได้ผลอะไรเลย ถ้ามี วี เอช เอฟ ถ้ามี เอช เอฟ เข้ามาก็ติดต่อสื่อสารได้ไกลมากขึ้นแหล่งข้อมูลก็มีนะครับแล้วก็ หน้าที่ของ ศูนย์ควบคุมข่ายเนี่ย เมื่ออดีตมันมีเยอะแต่ว่าปัจจุบันนี้ผมไม่แน่ใจว่า กฎระเบียบต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันยังมีอยู่ไหมมันยังมี เขาเรียกว่ายังมีคุณคุณสมบัติพอไหมอย่างเช่นพูดง่ายๆว่า เปิดไปช่องหนึ่งเขาคุยกันหยาบๆเนี่ย เขามีสิทธิ์เตือนไหม เตือนแล้วเขาเชื่อไหม ควรจะมีบทลงโทษที่ชัดเจนที่แน่นอน นะครับผมว่าเรื่องนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็ ควรจะฝึกฝนสถานีควบคุมข่ายที่มีนะครับใครก็ได้แล้วแต่นะครับใครสถาน สถานเขาเรียกอะไรนะสมาคมไหนก็รับไปก็แล้วแต่ไม่ว่าแต่ผมอยากจะให้สถานีควบคุมข่ายเนี่ยมีศักยภาพในการที่จะสื่อสารกับสมาชิกได้ ทางไหนก็แล้วแต่นะครับการสื่อสารมันมีหลายทางนะครับทุกวันนี้ก็มีหลายทางแต่ว่าหลักๆคืออยากจะให้สมาชิกทุกคนมีกิจกรรมร่วมกัน
ใช่ไหมที่ผมบอกไง คุณก็อย่าไปถึงตรงกับยักษ์ คุณบอกว่าคุณตรงนั้นซื้อแต่ตรงฉบับ ด้วย
นะครับกิจกรรมร่วมกันในที่นี้ก็อาจจะ แนวในเรื่องของกิจกรรมการสื่อสารการแข่งขันต่างๆนะครับการแข่งขันคอนเทสต์การแข่งขันในเชิงของในยามฉุกเฉินอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อเป็นการสร้างศักยภาพของแต่ละคนให้มีเกิดขึ้น ไม่ใช่ว่าพอเกิด น้ำท่วมไฟดับอะไรเงี้ยต้องพึ่งคนอื่นทั้งๆที่สถานีตนเองก็มีแต่ไม่มีคุณสมบัติเพียงพอหรือว่าไม่มีคุณภาพเพียงพอที่จะดำเนินการ นะครับเพราะว่าเราจะหวังคนอื่นก็ไม่ได้เวลามันเกิดจริงๆเนี่ยเราก็ต้องหวังของตนเองให้มันมีเกิดขึ้นนะครับสามารถส่งเสริม ชมรมที่มีอยู่ในพื้นที่เนี่ยให้มีความเข้มแข็งพร้อมกับสมาคมที่ดูแล ยังไงก็แล้วแต่ก็คือสามารถ take care กันได้ เป็น center ของชมรมหรือว่ากลุ่มต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ที่พอจะดูแลได้นะครับ แล้วก็ควรจะเป็นแหล่งข้อมูลนะครับแหล่งข้อมูลในเรื่องของกิจการวิทยุสมัครเล่นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มีความเกี่ยวข้องกับนักวิทยุสมัครเล่นในพื้นที่ เพื่อเป็น แหล่งข้อมูลเพื่อ ยังไงอะประมาณว่าได้รับทราบข่าวสารบางคนก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตบางคนก็ไม่มี โทรทัศน์เราก็ไม่ไม่ได้ว่ากันแต่ว่าเขาอาจจะมีวิทยุเครื่องนึงแต่ว่าเอ๊ะวันนี้เขามีข่าวอะไรขึ้นมาบ้าง ถ้ามีการประชาสัมพันธ์มีการ แจ้งข่าวสารที่มันมีประโยชน์อยากให้มีตรงนี้มากกว่านะครับ ขอจบแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ มากครับ ครับอันนี้ท่านสุดท้ายนะฮะก็เน้นในเรื่องของแหล่งข้อมูลนะครับที่จะสนับสนุนความรู้นะกับเพื่อนๆสมาชิกนะเพราะฉะนั้นถ้า สมาคมแต่ละจังหวัดนะฮะเป็นแหล่งข้อมูลได้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ผมอยากแจ้งความคืบหน้านะครับในการดำเนินการในเรื่องของ การรับฟังความคิดเห็นหลายๆครั้งที่ผ่านมานะครับหลายท่านอาจจะมีคำถามในใจว่าเอ๊ะตกลงไปถึงไหนอย่างไรบ้างเนี่ยนะครับ ล่าสุดเนี่ยอนุกรรมการได้พิจารณาคือยกร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พิจารณารายละเอียดนะฮะของร่าง ร่างใหม่เนี่ยเราเราไม่ใช้ระเบียบแล้วนะฮะเราใช้เป็นประกาศกสทช.เรื่อง
มาดิ
หลักเกณฑ์การอนุญาตและกำกับ
โอ้ยโอ้ยนั่นมาดิ
กิจการวิทยุคมนาคมกิจการวิทยุสมัครเล่นนะฮะเป็นเป็นฉบับใหม่ที่จะเอามาใช้แทนฉบับปี
พี่ พี่ หันมาด้วยเขาถ่ายรูปอยู่ พี่บอยพี่บอย
สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะฮะก็ยกร่างอนุกรรมการเนี่ยเขายกร่างหมดแล้วแล้วก็ขณะนี้เนี่ยเขากำลังพิจารณาแต่ละหมวดละหมวดละหมวดไปนะฮะก็ผมมีกี่หมวดผมจำไม่ได้นะฮะก็เขาจะพิจารณาทีละหมวดละหมวดนะจนสุดท้ายเมื่อ คณะอนุกรรมการเขาพิจารณาครบทุกหมวดแล้วเนี่ยเขาจะ เสนอนะฮะ ที่ประชุมกทคต่อไปนะฮะลำดับการก็จะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นรายละเอียดต่างๆนะฮะที่เรามารับฟังในวันนี้นะครับถ้ามีประเด็นใดที่เป็นที่น่าสนใจแล้วควรที่จะไปปรับ แก้ในระเบียบเนี่ยนะฮะผมเองในฐานะที่เป็นเลขา เลขานุการอนุกรรมการเนี่ยก็จะนำประเด็นเหล่านี้ไปเสนอต่อที่ประชุมได้ด้วยนะครับก็ก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วยนะฮะนะครับเพราะฉะนั้น ท่านที่คิดว่าเอ๊ะประชุมวันนี้มันเป็นแค่หลักการเป็นเป็นแค่พิธีกรรมวิธีการเนี่ยนะฮะก็อยากอยากไม่อยากให้ท่านคิดอย่างนั้นนะฮะอยากคิดว่า จริงๆแล้วเรามาร่วมกันคิดร่วมกันสร้างแล้วก็สุดท้ายใครที่มีหน้าที่อะไรก็ตามเนี่ยสามารถที่จะนำ ความคิดเห็นเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ได้เนี่ยนะครับไม่มากก็น้อยเนี่ยผมว่าน่าจะดีนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนที่ผมมีอีกสถานะหนึ่งเนี่ยผมก็จะหยิบนะฮะซึ่งซึ่งที่ฟังอยู่เนี่ยมีมีหลายหลายเรื่องมากนะฮะที่ที่ผมจะเอาไปเสนอต่อต่อที่ประชุมอนุเพื่อที่จะไปปรับกฎระเบียบอย่างเช่น มีประเด็นที่บอกว่าหน้าที่ของศูนย์ควบคุมข่ายเนี่ยแจ้งเตือนได้ไหมอะไรได้ไหมเนี่ยนะถ้าตอบจริงๆคือคือได้ฮะเพียงแต่ว่า ระเบียบปัจจุบันที่ใช้บังคับเนี่ยมันมีปัญหาในเรื่อง
เขาจะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติก็เรื่องของเขา ใช่ไหมนี่ไปบาร์ก็ได้เบื่อ
ในในในเรื่องของการปฏิบัติที่
ใช่ไหม
ต้องยอมรับว่าไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้จริงนะครับเพราะฉะนั้นในระเบียบฉบับใหม่ที่เราคุยกันเนี่ยนะฮะที่พอจะเล่าสู่กันฟังได้เนี่ยก็คือ เราจะเขียนรายละเอียดขั้นตอนปฏิบัติไว้ให้กับศูนย์ควบคุมข่ายด้วยว่าเมื่อได้รับมอบหมายนะฮะให้ทำหน้าที่แล้วเนี่ยจะต้องทำหน้าที่อะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะให้มันชัดไป